ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบสวนเคมีกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเฉลยในส่วนของ part พันธะเคมีก็คือข้อ สิบแปด ถึง สามสิบห้า นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยเนาะ ข้อ สิบแปด เขาถามว่าการเปรียบเทียบจุดเดือดของสารข้อใดถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยสารที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นกรดของหมู่เจ็ดหมดเลยครับ ซึ่ง เอช เอฟ เนาะ เอช เอฟ เนี่ย เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ นะครับ เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ เนี่ย ถ้าเราลองเขียนดูนะครับ มัน มันจะมี มันจะเป็นสารที่มีขั้วครับ สารมีขั้วหมดเลยเนาะ แปลว่าไอ้พวกเนี้ยมันยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงระหว่างขั้วครับ แรงระหว่างขั้ว ซึ่งก็จะแปรผันตาม molecular weight เนาะ แต่ เอช เอฟ เนี่ยครับ มันจะยึดเหนี่ยวกันด้วย hydrogen bond ครับ ซึ่ง hydrogen bond เนี่ยจะพิเศษครับ ก็คือมันจะแข็งแรงมาก และจะมี สาม ตัวที่ทำได้คือ H คู่กับ F H คู่กับ O แล้วก็ H คู่กับ N นะครับ ซึ่งถ้าเรียงออกมานะครับ ก็จะได้ว่า เอช เอฟ เนี่ยมากสุด รองลงด้วย เอช ไอ เอช บี อาร์ เอช ซี แอล ก็จะตอบข้อกอไก่นั่นเองครับ ต่อไปข้อ สิบเก้า นะครับ เขาถามเรื่องสมการไอออนิกสุทธินะครับ ซึ่งสมการไอออนิกเนี่ยมันคือการที่เราเขียนสารที่สามารถแตกตัวได้ให้แตกตัวอยู่ในรูปไอออนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ lead ทูไนเตรตเนี่ยสามารถแตกตัวได้ก็กลายเป็น พี บี สองบวกกับไนเตรตสองลบไนเตรตลบใช่ไหมครับ แล้วก็โพแทสเซียมซัลเฟตก็สามารถแตกตัวได้ให้ให้โพแทสเซียมไอออนแล้วก็ซัลเฟตไอออนใช่ไหมครับ เมื่อเขียนสมการไอออนิกนะครับ สมการไอออนิกมันจะเขียนได้เป็น พี บี สองบวกครับ บวกด้วย สอง เอ็น โอ สาม ลบเนาะ แล้วก็บวกด้วย เค สอง เอส โอ สี่ ที่แตกตัวก็คือ สอง เค บวก บวก เอส โอ สี่ สอง ลบ เมื่อรวมกันเนี่ยครับ ถ้ารวมปกติเนี่ย สลับสารกันเนาะ ก็จะกลายเป็น พี บี พี บี เอส โอ สี่ ก็คือ lead ทู ซัลเฟต นะครับ ซึ่ง lead ทู ซัลเฟต เนี่ย มันแตกตัว มันเป็นตะกอนครับ แตกตัวไม่ได้ ก็จะกลายเป็น solid เนาะ บวกกับ บวกกับ เอ่อ เค เอ็น โอ สาม ครับ ซึ่ง เค เอ็น โอ สาม เนี่ย มันจะแตกตัวได้ ก็จะกลายเป็น สอง เค บวก บวก สอง เอ็น โอ สาม ลบนะครับ แต่ถ้าไอออนิกสุทธิเนี่ยครับ คำว่าสุทธิเนี่ยมันคือแบบสรุปหรือรวบหรือรวมใช่ไหมครับ ดังนั้นไอออนิกสุทธิเนี่ยมันจะตัดตัวที่เหมือนกันออกไปครับ ก็คือตัด K บวก แล้วก็ตัด เอ็น โอ สาม ออกไปนะครับ ก็จะได้ไอออนิกสุทธิเป็น พี บี สอง บวก บวก เอส โอ สี่ สอง ลบ กลายเป็น พี บี เอส โอ สี่ ครับ ก็นี้จะเป็นไอออนิกสุทธิเนาะ ก็ตาม choice ก็ตอบข้อขอไข่เลยครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบ ครับ พิจารณาสมบัติสาร A B C D E ดังในตารางต่อไปนี้ ก็จะเขาถามว่าอันไหนเป็นไอออนิกโคเวเลนต์และโลหะนะครับ ซึ่งที่ดูง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือโลหะครับ เพราะว่าโลหะจะไม่ละลายน้ำเนาะ อันไหนที่ไม่ละลายน้ำบ้างก็จะมีแค่ A อย่างเดียวครับ ดังนั้นจะได้ว่า A เป็นโลหะ เมื่อ A เป็นโลหะปุ๊บเนี่ย เราก็จะเหลืออยู่สอง choice ก็คือขอไข่และคอควายครับ อันต่อมาที่ดูง่ายที่สุดคือไอออนิกนะครับ ไอออนิกเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือ จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เมื่อนำปกติของแข็งจะไม่นำไฟฟ้านะครับ แต่จะสามารถละลายน้ำได้เมื่อ แต่จะสามารถนำไฟฟ้าเมื่อละลายน้ำนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับข้อ C นั่นเองครับ เพราะว่า C เป็นไอออนิกครับ C เป็นไอออนิกแปลว่าเราจะเหลือ choice เดียวคือคอควายครับ คราวนี้เราสมมติเรามาลองดูต่อนะครับ หาว่า B D E คืออะไร B นะครับ จาก choice เราได้ว่าเป็นโคเวเลนต์นะครับ ซึ่งโคเวเลนต์เนี่ยก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าจุดเดือดและจุดหลอมเหลวค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ของแข็งของเหลวไม่นำไฟฟ้าด้วยครับ E ก็อาจจะเป็นโคเวเลนต์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่นำไฟฟ้าเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็จุดเดือดค่อนข้างจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างต่ำครับแต่จุดเดือดค่อนข้างสูง แปลว่าอาจจะเป็นโคเวเลนต์ที่มีมี molecular weight มากๆ หรือโคเวเลนต์ที่ใหญ่ๆก็ได้ครับ B เนี่ยมีความเป็นไปได้เป็นโคเวเลนต์เหมือนกันก็ได้ หรือจะเป็นอะโลหะก็ได้ครับ เพราะว่าจุดไม่นำไฟฟ้าอะไรเลย และจุดเดือดก็ต่ำด้วยนะครับ แปลว่ามีความเป็นไปได้คือเป็นอะโลหะนั่นเองครับ ไปข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อใดเป็นไอออนที่พันธะระหว่างความยาวสั้นความยาวพันธะสั้นที่สุดนะครับ ก็คือความยาวพันธะนะครับ ความยาวพันธะเนาะ มันจะเรียงกันก็คือพันธะเดี่ยวจะยาวที่สุด ตามด้วยพันธะคู่แล้วก็ตามด้วยพันธะสามนะครับ ถ้าถามว่าสั้นสั้นที่สุดก็ต้องไปวาดแต่ละอันของแต่ละอันนะครับ เอ็น โอ นะครับ ถ้าว่ามันจะมี N กับ O เนาะ N มีห้าตัว O มีหกตัวนะครับ เวเลนซ์อิเล็กตรอนหกตัว แต่บวกหนึ่งก็คือหายไปหนึ่งก็อาจจะ O หายไป ก็ถ้าวาดออกมาก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ N จะครบ N จะครบแปด O จะครบแปดเหมือนกันนะครับ แปลว่านี้มีพันธะสามนะครับ เอ็น โอ สองลบ ถ้าลองวาดดูเนี่ย N O O ใช่ไหมครับ ก็ถ้าลองวาดดูมันจะได้กลายเป็นอย่างนี้นะครับ คือ N มีหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ O ตัวนี้จะครบแปด ห้า หก เจ็ด แปด O ตัวนี้ N นะครับ มันจะมีเวเลนซ์ห้าเนาะ แต่ถ้ามันมีลบด้วย ปกติลบมันจะไปเพิ่มตรงอะตอมกลางนะครับ ถ้าเพิ่มตรงอะตอมกลางแปลว่า N ต้องมีหก ถ้าสมมติว่าเราใส่สองตรงเนี้ย N จะเกิน octet ใช่ไหมครับ แปลว่าอันนี้ควรจะเป็น coordinate covalent แล้วก็ O ก็จะครบแปดพอดี N ก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบเหมือนกันครับ เนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นจะเป็น resonance ด้วยเหมือนกัน เอ็น โอ สองบวกนะครับ เอ็น โอ สองบวกก็ ปกติบวกมันจะไอออนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนของอะตอมกลางนะครับ ซึ่งอันนี้ N อะตอมกลางแปลว่าปกติจากเหลือห้าเนี่ยรอบนี้ก็จะเหลือสี่ครับ ถ้าเหลือสี่ก็ง่ายเลยก็คืออันนี้สองอันนี้สอง N จะครบแปด O ก็จะครบแปดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นพันธะสองทั้งหมด ถ้า เอ็น โอ สามลบนะครับ ก็วาดรูปออกมาก่อนเนาะ N ปกติมีห้า ถ้าลบเข้าไปก็มีหกนะครับ ทำยังไงให้ N ไม่เกินแปด ก็คือสมมุติว่าเรามีพันธะคู่หนึ่งอันละนะครับ ตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว ถ้าสมมติเราทำ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง ก็เกินใช่ไหมครับ แปลว่าถ้าเกินเนี่ยมันต้องทำ coordinate ครับ ก็คืออันนี้ไปสองอัน ก็คือจะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนาะ แล้วก็ N จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบครับ พอวาดเสร็จแล้วเนี่ยเขาถามว่าอันไหนสั้นที่สุด อันไหนสั้นที่สุดก็จะต้องตอบกอไก่ครับ เพราะว่ากอไก่มีพันธะสามเนาะ พันธะสามจะความยาวพันธะสั้นที่สุดอยู่แล้ว ต่อไปข้อยี่สิบสองครับ เขาถามว่ารูปร่างโมเลกุลเหมือนกันนะครับ ซึ่งรูปร่างโมเลกุลนะครับ ก็จะมีวิธีการจำ หลายๆคนจะมีวิธีการทำที่ต่างกันนะครับ อย่างของผม ผมจะขอใช้เป็น เอ เอ็กซ์ อี เนาะ เอ เอ็กซ์ อี ก็ถ้าใครยังไม่รู้ครับ ก็คือ อ่า X เป็นอะตอมกลาง แล้ว E อย่าง อ่ะ ไปดูโจทย์เอาดีกว่า อย่างเช่น B นะครับ B เวเลนซ์เป็นสามเนาะ F เวเลนซ์เป็นเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แล้วก็ลบก็คือบวกอีกหนึ่ง เป็นสามสิบสองครับ สามสิบสอง ถ้าหารแปดออกมาจะได้สี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่เหลือเศษ แปลว่าจะเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ ไอ ซี แอล ครับ เจ็ด บวก ยี่สิบแปด บวกหนึ่ง เป็นสามสิบหก สามสิบหก หารแปดจะได้สี่ เหลือเศษอีกสี่ ซึ่งเหลือเศษอีกสี่เนี่ย มันจะเป็นคู่อิเล็กตรอนอีกสองคู่ครับ ก็คือเป็นเวเลนซ์อีกสองคู่เนาะ จะกลายเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง ซึ่งคือสี่เหลี่ยมแบนราบ square planar นะครับ เอ เอ็กซ์ สี่ จะเป็น tetrahedral อันนี้ครับ ไอ ซี แอล สี่ เป็น square planar เราหาไว้มาอยู่แล้ว ที อี นะครับ เทลูเรียม เทลูเรียม ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดดูครับ เทลูเรียมอยู่มีห้าสิบสองเนาะ ห้าสิบสอง ถ้าก็จะกลายเป็นสอง แปด สิบแปด สาม สอง ไม่สิ สอง แปด สิบแปด สิบแปด หก ก็จะอยู่หมู่หกนะครับ เทลูเรียมอยู่หมู่หกปุ๊บ ก็จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหกนะครับ ก็จะกลายเป็นหกบวกเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เป็นสามสิบสี่นะครับ ก็จะกลายเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ สามสิบสอง แล้วขาดอีกสอง ก็คือเป็นอิเล็กตรอนหนึ่งคู่นะครับ เอ เอ็กซ์ สี่ อี เนี่ยก็จะเป็นซีซอนะครับ ที อี ซี แอล สี่ ครับ ก็เป็นซีซอเนาะที่เราหามาแล้ว พี โอ ซี แอล สาม P อยู่หมู่ห้า ก็มีห้า O หมู่หก บวกเจ็ด ซี แอล หมู่เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เป็นสามสิบสอง เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ ครับ สามสอง เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ จะกลายเป็น เททราฮีดรอลนะครับ บี เอฟ สี่ ที่เราหามาแล้วว่าเป็นเทตราฮีดรัลเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเทตราฮีดรัลเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ตอบงองูครับ รูปร่างเหมือนกัน คือเป็นทรงสีหน้าทั้งคู่ ต่อไปครับ ข้อ ยี่สิบสาม มุมระหว่างพันธะแคบที่สุดนะครับ มุมระหว่างพันธะแคบที่สุดเราก็ต้องหารูปร่างของมันออกมาก่อนเนาะ อย่าง ซี แอล เอฟ สาม ซี แอล อยู่หมู่เจ็ด F อยู่หมู่เจ็ด สามตัวมันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบแปดเนาะถ้าเป็นยี่สิบแปดหารแปดจะเหลือสามเศษสี่ใช่ไหมสี่ก็คือสองคู่ ก็จะกลายเป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง ซึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง นะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างของ T shape นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อิเล็กตรอนสองคู่ก็คือหนึ่ง สอง นะครับ ซึ่งจะได้ว่ามุมตรงนี้มันคือมุมเก้าสิบองศาครับ เอส ไอ เอฟ สี่ ครับ เอส ไอ อยู่หมู่สี่เนาะ แล้วก็ F หมู่เจ็ด ยี่สิบสี่ตัว ยี่สิบแปด เป็นสามสิบสอง สามสิบสองหารแปดก็ได้เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ ครับ เอ เอ็กซ์ สี่ ก็จะเป็นทรงสีหน้า ก็คือ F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  มุมของทรงสีหน้าก็จะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศานะครับ เอ็น ซี แอล สาม ครับ เอ็น ซี แอล สาม ก็ ถ้าลองบวกดูจะเป็นห้าบวกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก เป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี เนาะ เอ เอ็กซ์ สาม อี ก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ ซึ่งมุมเนี้ย อันถ้าเห็นนะครับ อันเนี้ยมันจะมันจะคล้ายๆกับทรงสีหน้า แค่ไอ้ตรงแขนเนี้ยของทรงสีหน้ามันถูกเปลี่ยนเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวครับ ซึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันจะออกแรงผลักทำให้มุมมันแคบลง ก็คือจะเป็นมุมน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาครับ แล้วก็ โอ ซี แอล สอง ใช่ไหม ถ้าลองบวกดู หก บวก สิบสี่ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ จะเป็น เอ เอ็กซ์ สอง ขาดเป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง เนาะ เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง ก็ถ้าว่าลองวาดออกมาแล้วมันจะกลายเป็นมุมงออย่างนี้ ซึ่งก็เหมือนกันก็จะคล้ายๆกับทรงสีหน้าที่สองแขนเปลี่ยนไปเป็นอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นมุมมันจะน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศานะครับ ถามว่าข้อไหนมุมแคบที่สุดก็ต้องกอไก่ครับ เพราะว่าถึงมันจะมีน้อยกว่าน้อยกว่าเนี่ย คือมีอิเล็กตรอนผลักผลักมุมให้มันเล็กลงใช่ไหมครับ แต่ยังไงมันก็ไม่สามารถเล็กได้เท่ามุมฉากแน่ๆ ดังนั้นก็จะตอบข้อกอไก่ครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ข้อใดเป็นโมเลกุลไอออนที่อะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมากที่สุดนะครับ ก็ต้องมาเขียนรูปร่างนะครับ อย่าง เอ็น เอช สาม ก็ถ้าวาดออกมาก็จะกลายเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับ ตรงกลางมีอะตอมกลางมีหนึ่งคู่โดดเดี่ยวนะครับ เอ็กซ์ อี เอฟ สอง Xe เป็นแปด F เป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ก็จะกลายเป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม นะครับ ก็คือเป็นเส้นตรง เส้นตรงดิ่งนะครับ จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยจะมีคู่โดดเดี่ยวอยู่สามคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ็น โอ สอง ลบนะครับ ถ้า ถ้าจำได้เราเคยวาดไปก็คือจะเป็นมุมงอนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นมุมงอ ขา ขาหนึ่งเป็น coordinate แล้วก็อีกขาหนึ่งเป็นพันธะคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ เอส โอ สาม สอง ลบก็คล้ายๆกัน ก็ลองใช้สักไอ้นี่ดูก็ได้ S อยู่หมู่หกนะครับ O หมู่หกเหมือนกัน หก สาม สิบแปด แล้วก็บวกอีกสองตัวที่รับเข้ามา เพราะเป็นสองลบ อันนี้กลายเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหก ก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี นะครับ เอ เอ็กซ์ สาม อี ก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าลองคิดอิเล็กตรอนดูนะครับ ให้ครบกฎออกเตตเนาะ ก็จะเป็นได้เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ O ตัวนี้จะครบแปด O ตัวนี้ครบแปด O ตัวนี้ครบแปดเหมือนกัน แล้วก็ซัลเฟอร์นะครับ ซัลเฟอร์อยู่คาบที่สามจะสามารถเกินออกเตตได้นะครับ ดังนั้นคู่ตัวนี้ก็จะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่หนึ่งคู่นะครับ ถ้าลองดูก็จะได้ว่าข้อขอไข่ ตอบข้อขอไข่ครับ เพราะว่าตัวนี้มีอยู่ถึงสามคู่นั่นเองครับ หรือถ้าจะไม่วาดรูปแล้ว แล้วดูแค่ไอ้ตัว E เอาก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันก็จะบอกอยู่แล้ว ต่อไปข้อยี่สิบห้านะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ ไม่มีขั้วนะครับ ก็ลองวาดรูปเหมือนเดิม เอส เอฟ สี่ S หมู่หก F หมู่เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี ใช่ไหมครับ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ก็คือจะเป็น ซีซอ ก็คือเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ โดยทั่วไปถ้ามีคู่โดดเดี่ยวครับ มันจะแปลว่ามีขั้วเนาะ อย่าง เอส ซี แอล สอง ก็ถ้าลองวาดดูก็จะกลายเป็นมุมงอเนาะ หก หกบวกสิบสี่ ยี่สิบ เป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง ก็เป็นมุมงอ แล้วมีคู่โดดเดี่ยวกันก็จะมีขั้วเหมือนกันนะครับ พี ซี แอล สาม พี หมู่ห้า ซี แอล หมู่เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก เป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี นะครับ ก็จะมีจะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม แล้วก็มีมุมงอด้วยเหมือนกัน ก็จะมีขั้วอีกนะครับ แต่ถ้า พี เอฟ ห้า เนี่ย ถ้าลองวาดดู มันจะเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะครับ ก็เป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม ก็อย่างนี้นะครับ จะไม่มีคู่โดดเดี่ยวใช่ไหม แล้วก็ F เนี่ย มันจะ อี เอ็น สูงสุดใช่ไหมครับ F อี เอ็น สูง มันก็จะดึงอิเล็กตรอนไป ดึงความเป็นลบไป ดึงขั้วไปนั้น ขั้วจะไปทางนี้นะครับ ขั้วไปทางนี้ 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 เราจะเห็นว่าขั้วเนี่ยมันกระจายใช่ไหม มันจะตัดกันหมด ก็นั้นจะไม่มีขั้วครับ ก็คือจะตอบงองู ข้อ ยี่สิบหก ครับ ข้อใดเป็นสารประกอบที่มีทั้งโคเวเลนต์และไอออนิก ข้อนี้ก็ มองตอบได้เลยครับ ก็จะตอบงองูครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยแคลเซียมจะเป็นสองบวก คาร์บอเนตจะเป็นสองลบนะครับ แล้วตัวคาร์บอเนตเนี่ยมันก็จะมี การการทำมุมพันธะ การก็จะมีพันธะโคเวเลนต์อยู่ภายในนะครับ ถ้า เอ็น เอ สอง โอ เนี่ยจะเป็นไอออนิกอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นโคเวเลนต์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคเวเลนต์แบบเดียวอย่างเดียวเหมือนกัน ก็จะตอบงองูครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ครับ ข้อใดมี coordinate โคเวเลนต์ก็ลองวาดรูปดูได้เลยครับ อย่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนาะ ก็ถ้าลองวาดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เหลือ สี่ ตัวเหลือ สี่ ตัว H ครบ สอง O ครบ แปด O ครบ แปด H ครบ แปด ก็ไม่มีครับ ต่อไปโอโซนนะครับ โอโซนหรือ โอ สาม เนาะ ก็ถ้าลองวาดออกมา มันจะได้เป็น หรือลองใช้ สิบแปด ก็ได้ O หก สาม สิบแปด สิบแปด เป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี จะเป็นมุมมุมงอนะครับ มุมงอ อันนี้ หก O มี หก อันนี้ไป สอง แล้วต้องต้องใช้อีก สี่ อีก สี่ ก็คือ จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้ หนึ่ง สอง ละ อันนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว อันนี้อีก สาม ตัว อีก สอง ตัวเป็น สี่ ตัวนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มี coordinate covalent ก็จะตอบข้อนี้ได้เลยครับ ไปดูข้ออื่นกันมา เอช สอง ซี โอ เอช สอง ซี โอ ก็ สี่ครับ C หมู่ สี่ O หมู่ หก H สอง ตัวก็เป็นบวก สอง แต่ถ้า H สอง ตัวเนี่ยครับ H ต้องบวกตัวละ หก ด้วยครับ เป็นข้อพิเศษของของสูตรนี้เนาะ ก็จะเป็น สิบสองบวกสอง สิบสี่ เป็น ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ จะเป็น เอ เอ็กซ์ สาม เอ เอ็กซ์ สาม ก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ สาม ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จากที่เห็นก็จะจะจะไม่มี coordinate covalent นะครับ ซี เอช สอง เอ็น เอช ถ้าลองวาดดูเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ครับ แล้วก็ N C มีสี่แขนเนาะ C มีสี่แขน ขาดอีกสองแขนก็ต้องต่อกับ N N มีสามแขนก็จะต่ออย่างนี้ครับ ก็จะไม่มี coordinate coordinate covalent เหมือนกัน ดังนั้นข้อ ยี่สิบเจ็ด ก็จะตอบขอไข่ครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นโมเลกุลของคลิป ของสารตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย เค อาร์ เป็นแปดเนาะ O เป็น O เป็นหก สองตัวเป็นสิบสอง อันนี้บวกสอง บวกอีกหกคูณสองเป็นสิบสองนะครับ จะกลายเป็น ยี่สิบ บวกสิบ สิบสี่ เป็นสามสิบสี่เนาะ สามสิบสี่ หามาได้เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี แปลว่า จะเป็น มันจะเป็นซีซอครับ ก็คือ อย่างนี้เนาะ ก็คือเป็นทรงสีหน้าบิดเบี้ยวนั่นเองครับ ถ้าในภาษาไทย ก็คือซีซอ ข้อ ยี่สิบเก้า ครับ การเรียกชื่อสารไม่ถูกต้องนะครับ ข้อกอไก่ครับ โครเมียมไตรออกไซด์นะครับ ข้อนี้จะผิดเพราะว่าโครเมียมนะครับเป็น transition transition เนี่ยมันจะมีประจุได้หลายค่า เราจะต้องใส่ตัวค่า oxidation ด้วยเหมือนอย่างข้อคอควายนะครับ อย่างถ้าอันนี้จะต้องถ้าจะหาถูกต้องเป็นอ่านว่าโครเมียม หกออกไซด์ครับ ข้อนี้ก็ถูกนะครับ ขอไข่ก็ถูกเพราะว่าตัวนี้จะเป็นชื่อเฉพาะคือเป็นไทโอซัลเฟตครับ ข้อนี้ก็ถูกเหมือนกันเพราะว่า mercury เนี่ยประหลอดนะครับเป็น transition เหมือนกัน transition ต้องใส่ตัวประจุอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นไอออนิกครับแบเรียมไนไตรก็สามารถอ่านได้เลย ก็ ยี่สิบเก้า ก็จะตอบกอไก่ครับ ข้อ สามสิบ นะครับ ข้อใดเกี่ยวข้องกับการใส่พันธะ C double bond พันธะคู่ของ ซี ซี นะครับ เราก็ต้องลองวาดพันธะออกมานะครับ อย่างเช่น อย่างไอ้ตัวเนี้ย เราจะเห็นว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันตัวเดียวกันหมดเลย ก็คือถ้าเราลองวาดออกมานะครับ C เนาะ C เอ่อ ซี เอช สาม มี ซี เอช สอง เชื่อมมาใช่ไหมครับ C ตัวนี้ครบสี่ C ตัวนี้ยังไม่ครบสามแขน จะได้เป็น H H C ครบสองตัว ต่อกับ C อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นอันนี้จะต่อกับ ซี เอช สาม แล้วก็ H นะครับ ก็ถ้าลองวาดออกมาเนาะสารตั้งต้นมันจะได้เป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็น ซี เอช สอง C ซี เอช สอง ต่อคู่กับ C H แล้วก็ ซี เอช สาม นะครับ ถ้าตัดพันธะคู่ออกมาเนี่ย มันก็จะได้กลายเป็นสองอันครับ ก็คือ H C H เนาะ แล้วก็บวกด้วย C ต่อกับ ซี เอช สาม ต่อกับ H ซึ่งข้อที่ตรงกับ ช้อยก็จะเป็นข้อขอไข่นั่นเองครับ ต่อไปข้อ สามสิบเอ็ด ครับ โมเลกุลหรือไอออนที่มีโครงสร้างไม่เป็นเป็นไปตามกฎออกเตตครับ ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตแปลว่าเกินแปดหรือหรือไม่ครบแปดนั่นเองครับ อย่าง ไอ เอฟ ถ้าลองวาดดู I ใช่ไหมครับ I ต่อกับ F อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่เจ็ดตรงนี้ F ก็เหมือนกัน จะเห็นว่า I ครบแปดนะครับ ก็จะเป็นไปตามกฎออกเตต ไอ เอฟ สอง นะครับ เจ็ดบวกสิบสี่ ลบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ จะเป็นมุมงอนะครับ ก็จะเป็น I มุมอิเล็กตรอนสอง A สอง E สอง คู่โดดเดี่ยวสองคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก F F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็จะเห็นว่า I เนี่ยครบ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ I จะครบแปดตัว ไอ เอฟ สาม ครับ ไอ เอฟ สาม ถ้าลองนับดูก็คือ เจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด ลบด้วย สอง ยี่สิบ ไม่สิ เจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเก้า นะครับ เจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบแปด ลบ สอง เป็น ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก จะได้ว่าเป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี นะครับ เอ เอ็กซ์ สาม อี เนี่ย ถ้าลองวาดดูจะกลายเป็น F F F ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่เดียวๆอยู่คู่หนึ่ง อันนี้ F ก็ใส่อิเล็กตรอนไม่ครบนะครับ ก็จะเห็นว่า I เนี่ยครบก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว เจ็ด แปด อยู่ข้างบนครับ ก็จะนั้นข้อ ข้อที่ไม่เป็นตามกฎออกเตตหรือ หรือเกินหรือไม่ครบเนี่ย ก็จะเป็นข้ององูครับ ถ้าลองวาดออกมาเนาะ ก็จะกลายเป็น อันนี้จะมีอิเล็กตรอนอยู่ สามสิบสี่ ตัว จะกลายเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี จะกลายเป็นทรงสีหน้าบิดเบี้ยวหรือซีซอนะครับ ก็ถ้าลองวาดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ จะเห็นว่า I เนี่ยเกินก็คืออันนี้มี สอง สี่ หก แปด แล้วก็ สิบ นะครับ จะเห็นว่า I มันมี สิบ อิเล็กตรอน ก็จะเกินกฎออกเตตนั่นเองครับ ต่อไปข้อสามสองนะครับ ข้อใดทั้งสองโมเลกุลเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับ ก็ต้องพิจารณาทีละช้อยนะครับ กอไก่ เอช ซี เอ็น นะครับ เอช ซี เอ็น ถ้าลองวาดดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าลองเขียนขั้วดูนะครับ คือ C จะดึงดูดขั้วของ H มา แล้ว N ก็จะดึงดูดขั้วของ C มาอีกนะครับ แปลว่าขั้วรวมๆเนี่ยมันจะไปทางนี้ครับ แปลว่าอันเนี้ยจะมีขั้ว แต่ถ้า เค อาร์ เอฟ สี่ เนี่ย ถ้าลองวาดดูมันจะกลายเป็น square planar หรือ square planar ครับ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมแบนราบเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยจะพิเศษอย่างหนึ่งคือ ถึงมันจะมีคู่โดดเดี่ยว แต่คู่โดดเดี่ยวมันจะหักล้างกันครับ แล้วก็ขั้วของแต่พันธะ F ก็จะหักล้างกันเหมือนกัน แปลว่าอันนี้จะไม่มีขั้วครับ ไปดูข้อต่อไปขอไข่เนาะ ข้อต่อไปเป็นอาร์เซนิกไอโอไดด์นะครับ อาร์เซนิกเพนตาไอโอไดด์ ก็ เอ เอส นะครับ อยู่หมู่ห้า แล้วมีห้าตัวพอดี ก็คือแปลว่าสามารถเขียนได้เลย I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  นะครับ ก็เห็นก็คือดึง I ดึงไป I ดึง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  แล้วขั้วก็จะหักล้างกันหมดนะครับ ก็จะไม่มีขั้ว แต่ถ้า เอส บี อาร์ สอง นะครับ หก บวก เจ็ด คูณ สอง สิบสี่ ยี่สิบ เป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง เป็นมุมงอเนาะ มุมงอก็จะได้ว่า บี อาร์ บี อาร์ อย่างนี้ แล้วก็จะมี จะมีขั้วครับ เพราะว่าจะมีคู่โดดเดี่ยวอยู่สองคู่ ข้อคอควายครับ ซี ไอ ซี แอล เอช สาม นะครับ ก็ ซี แอล จะเป็น เจ็ด ใช่ไหมครับ H อีกสามตัวเป็น สิบ แล้วก็บวกอีก หก คูณ สาม เป็น สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด จะเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี ไม่ เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น T shape ครับ ก็คือ ซี แอล H H H แล้วก็สองคู่นะครับ จะเห็นว่าอันนี้มีขั้วแน่ๆ แล้วก็ ที อี เอฟ สี่ นะครับ ที อี อยู่หมู่หก บวกอีก F อีก ยี่สิบแปด เป็น สามสิบสี่ จะเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ อี ก็คือจะกลายเป็นสีซอนั่นเองครับ กลายเป็นซีซอ ทรงสีหน้าบิดเบี้ยวนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ครับ มันก็จะมีขั้วกันนะ แต่ว่าข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ มาดูงองูเนาะ เอส โอ สาม เอส โอ สาม เป็น เอส โอ สาม เป็นสามเหลี่ยมแบนราบครับ สามเหลี่ยมแบนราบที่มีโครงสร้างเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าขั้วเนี่ยจะหักหักล้างกันหมดใช่ไหมครับ O ดูด O ดูด O ดูด แต่ขั้วจะหักล้างกันหมด ข้อนี้เลยไม่มีขั้วครับ พี บี อาร์ สาม ก็ P เนี่ย พี บี อาร์ สาม ก็จะรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ คือเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ตัวนี้จะมีขั้วนะครับ ตัวนี้จะมี แต่เขาถามว่าข้อไหนมีขั้วทั้งสองข้อ ทั้งสองตัวก็ต้องตอบข้อคอควายครับ ต่อไปข้อสามสิบสามนะครับ ผลที่เกิดจากการลดอุณหภูมิของของเหลว ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ กอไก่ของเหลวมีความดันไอลดลงนะครับ ความดันไอเนี่ยมันคือความสามารถในการกลายเป็นไอครับ แปลว่ายิ่งความดันไอมากเนี่ย แปลว่ามันยิ่งระเหยเป็นไอได้ดี ก็คือจุดเดือดต่ำนั่นเองครับ แปลว่าความดันไอเนาะ ความดันไอคือความสามารถในการกลายเป็นไอนะครับ ก็คือมันระเหยได้ดีเท่าไหร่นั่นแหละ ก็คือจะแปรผกผันกับจุดเดือด ถ้าอันนี้มาดูข้ององูนะครับ มาดูข้ององูก่อนดีกว่า ของเหลวมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคลดลงใช่ไหมครับ ลดอุณหภูมิทำให้ของเหลวมีแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคลดลงจริง จริงไหม ไม่สิ ครับ ก็ที่จะนะครับ สามสาม ข้อที่ถูกต้องแน่ๆคือข้อคอควาย เพราะว่าลดอุณหภูมิทำให้อะตอมเนี่ยวิ่งช้าลงนะครับ พลังงานจลน์ก็จะลดลง พลังงานจลน์ลดลงปุ๊บ แล้วก็ข้ององูเนี่ยจะผิดครับ เพราะว่าอันนี้จะต้องเพิ่มขึ้น พอแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะไปทำให้แรงตึงผิวเพิ่มขึ้น แล้วก็ความดันไอลดลง เพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะระเหยได้น้อยลง ความดันไอก็เลยลดลง ข้อนี้ต้องตอบข้ององูครับ ข้อใดถูกต้องก็ขอมาดูข้อมาดูข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับ เพราะว่าการระเหยเนี่ยเป็นเกิดขึ้นที่ผิวหน้าของเหลวจริงครับ แต่ถ้าการเดือดเนี่ยจะเป็นจะเกิดขึ้นทั่วทั้งไอ้นี่นะครับ จะเกิดขึ้นทั่วทั้งทั่วทั้งของเหลว มาดูช้อยอื่นนะครับ อย่างข้ององูเนี่ยที่อุณหภูมิเดียวกันสารประกอบไอออนิกมีความดันไอสูงกว่าโคเวเลนต์ ข้อนี้จะผิดนะครับ เพราะว่าไอออนิกเนี่ย มันจะจุดเดือดสูงกว่าครับ ถ้าจุดเดือดสูงกว่าความดันไอมันจะน้อยกว่า ความดันไอจะน้อยกว่าครับ อันนี้ต้องน้อยกว่า แล้วก็ข้ออื่นก็ไปทบทวนนะครับ ข้อ สามสิบห้า สารประกอบโซเดียมคลอไรด์มีโครงสร้างดังรูปต่อไปนี้นะครับ พิจารณาพิจารณาข้อความและข้อไหนถูกต้องนะครับ ก็ข้อ A เนาะจำนวน Na บวกที่ล้อมรอบ Cl ลบเท่ากับ Cl ลบล้อมรอบ Na บวกนะครับ ก็สมมุติว่าผมดูตัวนี้ อันนี้เป็นคลอไรด์ไหมครับ มี Na Na ลบ Na บวก มีคลอไรด์ล้อมรอบก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ ห้า แต่ถ้าผมดู Na แต่ถ้าผมดูคลอไรด์ก็คือตัวนี้ ก็จะมี Na ล้อมรอบก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือจะเท่ากันครับ ข้อขอไข่นะครับ เมื่อโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำได้ดึงดูดระหว่างไอออนบวกและไอออนลบทำถูกทำลายก็จะถูกเหมือนกันนะครับ ข้อ C จากการนับจำนวนนะครับ จะพบว่าเป็น Na สี่สิบสี่ Cl สิบสาม ข้อนี้จะผิดนะครับ เพราะว่าโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันเป็นโครงผลึกอย่างนี้ครับ มันจะไม่สามารถรับแบบนี้ได้ มันต้องพิจารณาทั้งทั้งทั้งรูปรวมของมันนะครับ แปลว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อ A และข้อ B ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปในเรื่องของแก๊สกันนะครับ สวัสดีครับ